กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปก่อนพาท่านผู้ชมชมบ้านหลังนี้เนาะจ้าเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ลงสีสำหรับคลิปนี้พามาชมแบบลงสีเป็นจั่งใดกันเนาะจ้าเนาะ ถูกใจท่านผู้ชมบ่จ้า นี่ละจ้าสำหรับบ้านที่ลงสีแล้วก็จะประมาณนี้ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงเตี้ยมีเสาทั้งเบิดสิบเจ็ดต้นรวมเสาตรงบันไดนำพร้อม อยู่ในราคาห้าแสนแปดหมื่นบาทราคานี้พร้อมติดตั้งฟรียังไม่รวมค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งนี่ก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้ะเนาะค่าจัดส่งนี่ก็ส่งฟรีในภาคอีสานภาคอื่นๆแนะนำคุยกับทางร้าน บ้านหลังนี้มีหยังแหน่ก็เริ่มจากโซนด้านหลังกันเลยจ้าด้านหลังที่มองเห็นนี่ก็เป็นไม้ระแนงเนาะ ตรงไม้ระแนงก็เป็นพื้นที่โล่งบ่มีหยังตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอย ถัดมาจะเห็นหน้าต่างตรงหน้าต่างนี่เป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ ถัดมาอีกก็คือห้องน้ำโซนด้านหลังสุด เข้ามาอีกก็จะเป็นห้องนอนจ้าห้องนอนสองห้องนอนฝั่งซ้ายฝั่งขวามือ มีห้องขนาดส่ำกันทั้งสองห้อง โซนด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงกว้าง ประมาณสามเมตร รวมตรงบันไดพร้อม มีม้านั่งให้ยาว ด้านหน้าคือยาวทะลุหากันเลยจ้ากว้างขวางดี ขนาดโตบ้านรวมทั้งเบิดโดยประมาณกะกว้างแปดเมตรห้าสิบ ยาวไปข้างหลังกะประมาณสิบเมตรห้าสิบเนาะจากที่สอบถามทางร้านมา อยู่ในราคาห้าแสนแปดหมื่นบาทสามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้าราคาพร้อมติดตั้งฟรีสำหรับบ้านทรงเตี้ยนี่ทางร้านบ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้เนาะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดต้องการก็สามารถแจ้งทางร้านได้ นี่ก็พามาชมใต้ถุนบ้านของบ้านทรงเตี้ยเสาสิบเจ็ดต้นสูงจากพื้นนี่ถึงใต้ถุนบ้านประมาณเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเซนจ้าความสูง ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็จะเป็นไม้เก่าไม้รวมเน้นไม้เนื้อแข็ง ต่อไปก็ขึ้นบันไดไปชมบนบ้านกันเลยจ้าว่าลงสีแล้วเป็นจั่งใดแหน่ ส่วนบันไดก็มีประตูให้เนาะจ้าเนาะ ขึ้นมาก็จะเป็นซุ้มบันได ในส่วนของหลังคาซุ้มบันไดคลิปที่แล้วจะเห็นเป็นหลังคาเก่าๆก็คือติดชั่วคราว คลิปนี้คือทางร้านติดให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเห็นบ้านหลังใดที่พาชมเป็นหลังคาเก่าๆนี่คือบ่แม่นเนาะจ้าเนาะ ลูกค้าบ่ได้หลังคาเก่าไป คือยกบ้านหนึ่งหลังก็ได้หลังคาใหม่เบิดจ้า นี่ก็เป็นโซนระเบียงด้านหน้า ก็กว้างประมาณสามเมตร ระเบียงกับซุ้มบันไดรวมกัน พร้อมม้านั่งยาว ฝั่งละสองตัว ก็จะคั่นตรงทางย่าง ส่วนบันไดทะลุไปด้านหลังบ้านก็สิคั่นบ่มีม้านั่ง ม้านั่งสิอยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือ นี่ล่ะจ้า ลงสีแล้วก็งามขึ้นไปอีกเนาะจ้าเนาะ สำหรับการลงสีนี่ก็คือดีอย่างหนึ่งจ้า ช่วยถนอมไม้ ช่วย ช่วยถนอมให้ไม้เรานี่อยู่ได้โดน ถ้าเราซื้อบ้านไปแล้วมีสีหลุดลอก เอ่อ เกือบทั้งหลังแล้ว เราสามารถลงสีใหม่ได้ การลงสีใหม่ของบ้านเรานี่ก็คือช่วยถนอมไม้ให้บ้านเราอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตก็ว่าได้ อันนี้คือเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นเชียร์ให้ซื้อบ้านหรือว่าจั่งใด การซื้อบ้านก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมพิจารณาอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ดูแลถนอมไม้ของเราไปแล้ว คือการลงสี ต่อไปเรื่องที่สองที่สำคัญเนาะ สองเรื่องที่สำคัญเบื้องต้นที่เราควรดูแลก็คือปลวก ปลวกนี่เฮ็ดจั่งใดน้อบ้านไม้ย้านปลวกแรง ท่านผู้ชมก็สอบถามเข้ามาหลายคือกันเนาะ บ้านไม้นี่ ถ้าพื้นเรามีขี้ดินหลาย บ่สะอาด ก็เฮ็ดให้ปลวกมาอาศัยอยู่ได้จ้า ความสะอาดนี่สิปลอดภัยจากปลวก พื้นใต้ถุนบ้านเราน่ะ บ้านของเราบ้านน็อคดาวน์นี่วางเทิงพื้นปูนอยู่แล้ว การดูแลก็สิง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วควรทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอเนาะจ้าเนาะ อย่าให้พื้นสกปรก อย่าให้มีขี้ดินมากอง ถ้ามีขี้ดินนี่คือเป็นทางย่างของปลวก เป็นปลวกมาเฮ็ดรังได้จ้า เราก็ต้องทำความสะอาด แล้วก็อาจจะมีการดูแลเรื่องเทน้ำยาปลวกทุกปี หรือว่าทุกสองปีแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะ หรือว่าถ้าเบิ่งแล้วบ่ปกติก็จัดการได้เลย ถ้าเราดูแลอยู่สม่ำเสมอในเรื่องนี้ก็คือ หายห่วงจ้า บ่ต้องย้าน ต่อมาก็มาชมบ้านกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาภายในก็ด้านหน้าก่อนเข้าตัวบ้านก็จะมีประตูไว้สำหรับปิดมิดชิดเนาะ เพื่อความมิดชิดเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็เป็นห้องถ้าย่างจากด้านหน้ามาก็ฝั่งซ้ายมือ มีหน้าต่างตรงระเบียงชุดหนึ่ง ด้านข้างชุดหนึ่ง ภายในห้องนี้มีหน้าต่างสองชุด ห้องใหญ่ประมาณสามคูณสี่เมตร นี่ล่ะจ้า ออกจากห้องนอนมาถัดมาก็เป็นโซนด้านหลังบ้าน ซ้ายมือก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยเนาะ ตรงไม้ระแนงนี่ก็คือไม้จริงเนาะจ้ะเนาะ ไม้จริง นำไม้จริงมาทำ ไม้เนื้อแข็งเรานี่ล่ะ อย่างเช่นไม้จิก ไม้แดง ไม้จิกก็คือไม้เต็ง ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงห้องน้ำนี่ก็เป็นเฮ็ดระแนงคือกันจ้า ห้องน้ำนี่ก็ประมาณเมตรห้าสิบ ในส่วนของห้องน้ำนี่ทางร้านปูพื้นสำเร็จไว้ให้แล้ว ลูกค้าต้องเอาไปต่อเติมเองจ้า บ่ว่าสิปูกระเบื้องหรือว่าติดตั้งสุขภัณฑ์ สามารถปูกระเบื้องทับพื้นสำเร็จได้เลยจ้า เวลาเราติดตั้งเนาะ ทางร้านบ่ได้เฮ็ดให้เนาะ ทางร้านจะเฮ็ดไว้ให้แค่นี้จ้า สำหรับห้องน้ำ ถัดออกจากห้องน้ำมาก็สิพาท่านผู้ชมย่างชมในโซนของหลังบ้าน ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ พื้นที่สะดวกสบายเลยจ้า ถือว่าโล่งกว้างดี เห็นหลังน้อยน้อยนี่เข้ามาข้างในนี่คือ กว้างขวางดีจ้า โล่งสบาย นี่ก็คือส่วนเคาน์เตอร์ มีหน้าต่างให้หนึ่งชุด หน้าต่างเป็นแบบบานเลื่อน ไม้ระแนงที่เห็นนี่ก็คือเป็นไม้จริงเนาะจ้า สำหรับบ้านหลังนี้ก็อยู่บ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่หนึ่งจ้า ไผสนใจก็ติดต่อล็อกที่หนึ่งได้ บ้านก็อยู่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ไผฟังคำบรรยายบ่ทันก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้จ้า อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือว่าไผสนใจบ้านลุงหารก็มีเบอร์โทรไว้ให้คือกันจ้า บ่ว่าสิอยู่ท้ายคลิปก็มีนามบัตรให้ หรือว่าอยู่ในคำอธิบายก็มีไว้ให้ สามารถเข้าไปเลือกเบิ่งได้ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สงสัยเพิ่มเติมจากนี้เนาะ ก็สามารถสอบถามหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้จ้า อันใดทางช่องตอบได้ก็จะตอบให้เลยเนาะ อันใดตอบบ่มั่นใจในการตอบก็สิสอบถามทางร้านให้ หรือว่าอยากคุยกับทางร้านเองก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเราด้วยดีเสมอมาเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคือเก่าเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิเป็นบ้านหลังใดอย่าลืมติดตามชมเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าสิพาท่านผู้ชมไปชมบ้านหลังน้อยน่ารักหลังละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวถ่าชมกันจ้าว่าสิเป็นจั่งใด คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า มีความสุขทุกทุกท่าน